ระวังครับระวังระวัง ระวังระวัง ปิดไว้ครับปิดไว้ ไว้ปิดไว้หยุด
ลงมาลงมา ลงมา นั่ง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลง
ใจเย็นดีไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไร มา เฮ้ย ไหนไหนเดี๋ยวพาน้องผู้หญิงบนรถ ถ่ายวิดีโอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตายไม่ตาย
ไม่เป็นไร เอารถมาจอด
มีถุงมือไหม เกียร์นะ เกียร์นะ ไอ้นั้นมันมีอาวุธนะ
เป็นคนที่หนีมีอาวุธใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีปืนอะไร
น่าจะพกครับยิงโดนรถ ครับ
ยิงรถใคร
รถคันนี้รถจะยนต์เหรอรถเราครับมันยิงสวนเหรอ
เดี๋ยวดับรถก่อน ดับรถก่อนนะครับมาถ่ายวิดีโอมาเดี๋ยวดับรถก่อนนะดับรถก่อน
รองเท้าจังไหน
โอเค
เอาไปเอารองเท้ามาใส่
หลังจากนั้นเปิดประตูเลยเปิดทั้งสี่ด้านครับ
ต้องต้องเอารองเท้าให้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคอยก่อน
เนี่ยรูอยู่ข้างรูจับ
เดี๋ยว
เจ้าบอกผมมา
เดี๋ยว
ไปไป
มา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  เดี๋ยวเปิดท้ายก่อนเปิดท้ายนะเปิดท้าย
เปิดยังไง
เปิดท้ายนี่ท้ายนี่เปิดยังไง
เปิดฝาหลังนี่ฝาหลัง
ฝาหลัง
ผมเปิดบริเวณกันครับ รถรถเจ้าครับเจ้าบอกผมมา
ลองมาเลยขอไปครับขอไป
ตั้งตั้ง มึงดูรถเวฟสีน้ำเงินไว้นะ สีน้ำเงินใช่ไหม มอไซค์ผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิงครับ
อ่ะมา
ตรงตรงใต้พรมนี่ปูเปิดดูยังไง ตรงยางอะไรอ่ะ
เปิดผมใส่ตาข้างในโอ้ย
เออ ในเข้าตาฮะเดี๋ยวน้ำให้ล้างหน้า
ว่าว่าท่าน
ล้างอยู่บ่ อ่ะล้างหน้าให้แล้วเนี่ยเจ้า
ไม่มี
ครับ
ร้อยหนึ่งครับร้อยสามพันหนึ่งครับ
ที่ไหนนะ
ร้อยสามพันหนึ่งครับ
มีอยู่ร้อยหนึ่ง
ครับ
มึงชื่ออะไรวะ
แดงครับ
พันไหน
ปีหก สองครับ
หน้ามันคุ้นที่ไหน
ผมว่าอยู่ โดนแล้ว
มันขัด
ฮะ
มันขัดมันเปิดด้วยกัน
มันโดนแล้ว
โทรศัพท์
แบงค์หัดขบ เอามาดูนะมาดูมาดูเอามาดูตรงนี้มาเจ้ามานี่ เจ้ามานี่ เผื่อเผื่อเขาว่า จะได้บริสุทธิ์ใจ คนก่อนคือจับมาเขาบอกครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูประวัติก็รู้ แล้วไอ้ที่มันลงอย่างเงี้ยคน รู้จักกันนานยัง รู้จักกันไหม มาด้วยกันตั้งแต่ตอนขึ้นรถมาด้วยกันหรือว่าเพิ่งมาเจอกันกลางทาง ขึ้นรถมาจาก ธรรมชาติ ปลายทางที่ไหน ไม่มึงจะไปส่งรถที่ไหน
นี่ครับ บ้านนี่ครับ ว่าครับรถเขาเจ้าเจ้าบอกที่ว่าอันนี้จะมูเขา
อันนี้คือผู้ชายเลย